วันนี้ผมจะไปอยู่ที่ชายแดนจะไปตั้งหลักใช้ชีวิตอยู่ที่ชายแดนสักพักหนึ่งเลย เพื่อตั้งรับผู้รุกราน ผมตอนนี้ครับมีทีมงานของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ อยู่ที่ชายแดนแล้ว เอายางเนี่ยตอนนี้ไปลงเนี่ยประมาณ 2,000 เส้น ลงให้กับทางเจ้าหน้าที่ทำบังเกอร์ มูลนิธิจัดซื้อทรายมารถทราย 20 กว่าคันแล้วอะ20 กว่าพ่วงเยอะมาก เอาไปใส่ในยางตั้งบังเกอร์ แล้วเดินเป็นทางเดินแบบยาวเลยอะผมตั้งชื่อว่าอะไรบังเกอร์ทะลุมิติ ไม่รู้หรอกไปโผล่ตรงไหนอะไม่รู้เดี๋ยวไปทะลุมิติโผล่ตรงไหนก็ไม่รู้ไง แต่ตอนนี้ทุกคนเนี่ยทำงานกันอย่างหนักเพื่อที่จะตั้งบังเกอร์ ให้เด็กในโรงเรียนให้เจ้าหน้าที่แล้วมีชุดเกราะด้วยล้านกว่านะครับจัดชุดเกราะต้องใช้เกราะคุณภาพสูงเพื่อป้องกันกระสุนพี่กันพูดบอกจะไปชายแดนจะเอายางไปช่วย แล้วมาโผล่อะไรกองทัพเรือเราทำงานร่วมกัน วันนี้ครับเรามีรถทั้งหมด 11 คัน เอกชน แล้วก็มีรถของทางกองทัพเรือขนยางทุกคนดูรถนี่ ยางเต็มรถผมได้ยางสนับสนุนจาก FC มาตอนนี้ประมาณ 7,000 เส้น เดี๋ยวเราจะเดินทางไปพร้อมๆกัน ตอนนี้เราสตาร์ทอยู่ที่กรุงเทพแล้วเราจะไปที่บุรีรัมย์ขึ้นไปที่ชายแดน เราอะก็คือไปย่องทำในป่าในอะไรเลยนะ แบบไม่บอก location นะว่าอยู่ที่ไหนปลอดภัยไว้ก่อนทำบังเกอร์ให้กับเด็กๆ ไม่เสียหาย วันใดวันหนึ่งถ้าผู้รุกรานอยากจะโผล่เข้ามา เราก็พร้อมที่จะตั้งรับ ผมถามทุกคนนิดนึงนะที่ดูผมอยู่อะท่านเชื่อใจฝั่งตรงข้ามปะเชื่อใจไหมคะ ผมอยากรู้กดติดตามไว้ครับ